สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio ก็จะมาเล่านิยายเรื่อง มหาศึกสามภพกันต่อในบทที่สองกันนะครับ ในชื่อตอนว่า ม้วนคัมภีร์หยก ภายใต้แสงลอยละล่อง ทุกหนแห่งดูเลือนลางดุจดังภาพฝัน ตงฝูในม่านรัตติกาลยังเฉิดฉายมิต่างอันใดกับยามทิวาวาน โคมไฟสองข้างถนนสว่างไสว สดใสและอ่อนละมุน ได้ยินเสียงเห่าระคนเสียงกรีดร้องแหลมของสัตว์ปราณดังแว่วลงมาจากฟากฟ้า แสงสีของเหล่ายุทธภัณฑ์เวทกระพริบพราวแพรวยิ่งกว่าฝนดาวตก อากาศเย็นยะเยือกของยามค่ำคืนมิได้ทำให้ฝูงชนลดน้อยลง แต่กลับส่งผลให้ยิ่งพลุ่งพล่าน พ่อค้าเต็มไปด้วยพลังงานล้นปรี่ ลูกจ้างของแต่ละร้านสวมใส่อาภรณ์ประจำร้าน ยืนเฝ้าอยู่สองข้างประตูซ้ายขวา ผู้หนึ่งถือกระดิ่งทองแดง อีกผู้หนึ่งถือกระจกปากว่าสีน้ำเงิน กระจกปากว่าคือกระจกแปดเหลี่ยมนะครับ ลูกจ้างสั่นกระดิ่งทองแดง เสียงกระจ่างดังกังวานไปทั่ว ดุจแฝงด้วยมนตรา ร้านค้าขายยุทธภัณฑ์เวท สินค้าชั้นเลิศ ราคาย่อมเยา ไม่ว่าท่านจะเพิ่งบำเพ็ญเพียรในด่านเลี่ยนชี หรือท่านจะเป็นจินตันมากฝีมือ ร้านนี้สามารถตอบสนองทุกสิ่งที่ท่านต้องการ บนกระดิ่งทองแดงสลักอาคมที่ทำให้เสียงก้องกังวานฟังชัดเจน ระดับเสียงพอเหมาะพอควร ทั้งนุ่มนวลอ่อนโยน ไม่ระคายเคืองโสตประสาท ดังนั้นแม้ว่าจะฟังซ้ำเป็นเวลานาน ผู้ฟังก็จะไม่รู้สึกเสียอารมณ์แต่อย่างใด ลูกจ้างที่ถือกระจกปากกว้างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มันเรียกใช้อาคมของกระจกออกมาในเวลาเดียวกัน กระจกปากกว้างส่องประกายขึ้นเหนือศีรษะ ภาพลวงตาสามมิติเริ่มเฉิดแสง มายาภาพเหล่านี้เคลื่อนไหวอย่างสมจริง เมื่อแสงกระดิ่งแปรเปลี่ยนภาพก็เปลี่ยนไปพร้อมกัน นี่เป็นเวทอาคมภาพมายาที่สามารถล่อลวงให้ผู้อื่นแทบหลงเชื่อว่าเป็นจริง ร้านค้าเรียงสองฟากถนน บ่อยครั้งที่ลูกจ้างร้านตรงข้ามกันจะขึงตาใส่กัน แล้วแข่งกันเขย่ากระดิ่งรัวๆ พร้อมแสงประกายจากกระจกปากกว่าส่องวูบวาบไม่หยุดยั้ง นี่เป็นภาพที่พบเห็นได้ทั่วไปตลอดความยาวของช่วงถนน อ้าวเร่เข้ามา สวรรค์ลับคุณภาพระดับห้า พื้นที่ห้าร้อยผิง ภายในมีน้ำพุปราณหนึ่งแห่ง เปี่ยมล้นด้วยพลังปราณธรรมชาติ ไม่ว่าจะใช้ปลูกข้าวปราณ ปลูกหญ้าปราณ หรือเลี้ยงสัตว์ปราณ รับรองว่าท่านจะได้รับผลผลิตที่ดีเยี่ยม เพียงสองล้านชิงจือระดับห้าเท่านั้น อย่าได้พลาดเป็นอันขาด การค้าอันดีงามเยี่ยงนี้ ต่อไปอาจไม่มีอีกแล้ว ทางนี้ ทางนี้ ร้านนี้ขายสมุนไพรปราณระดับสูงทุกชนิด ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าพันปี คุณภาพของร้านข้าย่อมเชื่อได้มากที่สุด เม็ดยาทั้งหมดของร้านข้าผ่านการตรวจสอบโดยปรมาจารย์ปรุงยาอาวุโสจากสำนักปรุงยาเทียนชิน ก้าวเข้ามาอย่าได้ลังเลที่จะซื้อ เจ้าต้องการทดสอบเพื่อเข้าร่วมสำนักกระบี่เอกลักษณ์ล้ำเลิศหรือไม่ หอฝึกสอนของข้าเปิดรับศิษย์ตลอดทั้งปี สอนเวทวิชาพื้นฐานทุกชนิด ทั้งนี้ยังร่ำเรียนเป็นส่วนตัวกับเซียนกระบี่อาวุโสจากสำนักกระบี่เอกลักษณ์ล้ำเลิศเอง รับประกันว่าสามารถผ่านการทดสอบตั้งแต่ครั้งแรก ยังลังเลอันใด เข้ามาร่วมเลย หากสมัครทันทีจะได้รับส่วนสินค้าลดห้าส่วนในร้อยส่วนอีกด้วย และนี่คือ นครไร้ราตรีเมืองตงฝู สำหรับเมืองหลักที่เจริญรุ่งเรืองแห่งนี้ จั่วม่อมิใช่คนแปลกหน้า แต่มีบางส่วนไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเคย มันไม่ได้มาเยือนบ่อยนัก หากไม่มีนกกระเรียนกระดาษบินได้ การเดินทางมายังตงฝูไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จริงปลายถนนที่งดงามที่สุดนี้สมควรมีทางแยก จั่วม่อจ้องมองอย่างงุนงง มันหลงทาง บัดซบ หลงทางอีกแล้ว มันตบหัวตัวเองอย่างหงุดหงิด จั่วม่อเดินไปยังต้นไทรอย่างจนแต้ม มันเงยหน้าขึ้น บนกิ่งไทรเห็นนกน้อยสีแดงเกาะอยู่เต็มพืด นกน้อยเหล่านี้ทั้งร่างเป็นสีแดงสด หางยาวสีแดงเข้ม เวลาพวกมันบินคล้ายมีไฟลุกทอดยาวตามหลังไป ดังนั้นพวกมันจึงถูกเรียกว่า นกเปลวเพลิง พวกมันเฉลียวฉลาดทั้งยังเข้าใจภาษามนุษย์ หลายเมืองมักใช้พวกมันแทนป้ายบอกทาง อีกทั้งยังสามารถนำทาง อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่การรับใช้ที่ไม่เสียเงินทอง ดุจคมมีดกรีดลงกลางใจจั่วม่อ ขณะที่กลั้นใจโยนจินสือระดับหนึ่งออกไปหนึ่งชิ้น นกเปลวเพลิงตัวหนึ่งกางปีกผลึกถลาลงมาจากต้นไม้พอดีงับจินสือนั้นกลืนลงท้องทันที ตลาดเสรี จั่วม่อตะโกนบอก เจ้านกเปลวเพลิงบินวนบนหัวมันสองสามรอบแล้วเริ่มบินออกไป จั่วม่อรีบตามมันไป นกน้อยไม่ได้บินเร็วนัก ขนหางยาวเต็มไปด้วยประกายสีเรืองรองให้กับท้องฟ้ายามราตรี แสงสีแดงกระจายพลางกลางเวหา และจางหายไปทันตา ในขณะที่เดินผ่านถนนที่มีโคมไฟสว่างไสว ฟังเสียงร้องโหวกเหวกโวยวายและมองภาพมายาที่เปลี่ยนไปสองฟากฝั่งถนน จั่วม่อจ้อมจมอยู่ในความเงียบ และเริ่มนึกถึงความรู้สึกที่เพิ่งลืมตาตื่นในยามฟื้นคืนสติเมื่อสองปีก่อน หัวใจของมันทอดถอนระหอยระห้อยหา ความโศกสันต์อ่อนจางแฟ่แผ่ซ่านไปทั่ว ยามนั้นเสียงร้องสดใสของเจ้านกพลันปลุกมันตื่นจากภวังค์ พอเห็นตลาดเสรีที่อยู่ไม่ไกลอารมณ์ของจั่วม่อก็โลดขึ้น นกเปลวเพลิงบินวนเป็นการส่งท้ายอีกสองสามรอบก่อนจะหันบินจากไป ทิ้งประกายไฟสีแดงเป็นทางไว้เบื้องหลัง จั่วม่อโบกมืออำลานกเปลวเพลิงตัวนั้น ตลาดเสรีเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมเป็นอันมาก จากเหล่าผู้ฝึกตนระดับต่ำ เหตุที่มันเรียกว่าตลาดเสรี เนื่องจากเพราะไม่ว่าผู้ใดก็สามารถตั้งแผงลอยและขายสินค้าของตนเองได้ พวกมันเพียงแต่ซื้อห้องน้อยสักห้อง รวมทั้งชำระค่าธรรมเนียมบางอย่างก่อนจะสามารถค้าขายได้อย่างอิสระ ราคาของห้องน้อยย่อมเยากว่าราคาที่มีหน้าร้านถาวรมาก โดยปกติเมื่อเก็บห้องน้อยนี้มันจะมีขนาดเพียงเท่าฝ่ามือ สะดวกต่อการพกพา ผู้ฝึกตนจำนวนมากมักซื้อไว้คนละห้อง พกติดตัวไปทั่ว จากนั้นมันไม่ต้องกังวลเรื่องที่หลับที่นอน แม้ว่าจะต้องออกไปค้างแรมนอกเมืองก็ตาม ซื้อสินค้าที่นี่มักมีราคาย่อมเยากว่าร้านค้าทั่วไปมาก แต่บางทีต้องเสียเวลาค้นหาสินค้าที่ต้องการ ตลาดเสรีคล้ายกระดานหมากรุกขนาดมหึมา แบ่งย่อยออกเป็นช่องตารางสี่เหลี่ยม แต่ละช่องตารางวางห้องน้อยได้สิบห้อง โดยแบ่งเป็นสองแถว แถวละห้าห้อง หันหลังชนกัน จั่วม่อพบจุดหมายปลายทางของมันอย่างรวดเร็ว โอ้ ม่อเกอ ท่านมาแล้ว เจ้าของร้านเป็นบุรุษหนุ่มวัยไม่เกินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปี เจ้าผู้นี้มีศีรษะแหลม ดวงตากลอกกลิ้ง มันเรียกว่าฟูจิน ชำระเงินทอง ไร้พรสวรรค์ พลังฝีมือธรรมดาสามัญ ทั้งยังไม่ค่อยสนใจในการฝึกตนนัก มันติดค้างอยู่ที่ขั้นสามของด่านเลี่ยชี ดังนั้นจึงตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจการค้า ฟูจินกลับมามีความสามารถในการบริหารจัดการ และรู้จักมักคุ้นกับผู้คนจำนวนมาก มันมีสินค้าพื้นฐานทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นยุทธภัณฑ์เวทระดับต่ำหรือเวทวิชาบางอย่างมันสามารถจัดหาให้ท่านได้ จั่วม่อไม่มีถ้อยคำไร้สาระ สิ่งที่ข้าต้องการมาแล้วหรือไม่ แน่นอน แน่นอน ฟูจินตบอกผอมๆพลางหัวเราะ สิ่งที่ม่อเกอต้องการ ข้าไม่กล้าใส่ไม่ใส่ใจอยู่แล้ว จบคำทักทายฟูจินหันไปคุ้ยถุงผ้าใบเล็กข้างเอวของมัน จั่วม่อจ้องมองถุงผ้าใบนั้นด้วยความอิจฉาตาร้อน ถุงผ้าเล็กๆนั่นดูผิวเผินไม่มีสิ่งใดน่าสนใจ แต่อันที่จริงมันคือถุงร้อยสมบัติระดับที่สาม แต่แล้วดวงตาของจั่วม่อพลันถูกดึงดูดอย่างรวดเร็ว แปรเปลี่ยนไปจ้องวัตถุขนาดเล็กในมือฟูจินแทน เห็นชิ้นหยกสีเขียวแผ่นย่อม ส่วนกว้างเท่าหนึ่งนิ้วมือ ส่วนยาวสองนิ้วมือ นี่ย่อมเป็นม้วนคัมภีร์หยกม้วนหนึ่ง แต่ว่าม่อเกออย่าหาว่าข้าไม่เตือนท่านก่อน ม้วนคัมภีร์หยกเพาะปลูกปราณนี้บันทึกไว้ด้วยห้าวิชาสายเบญจธาตุ แต่ทราบหรือไม่ มีผู้คนไม่มากที่สามารถเรียนรู้มันได้อย่างสมบูรณ์ ฟูจินกล่าวอย่างจริงจัง อาศัยเม็ดเคล็ดเม็ดฝนหล่นรินขั้นที่สามของท่านม่อเกอ เหตุใดไม่เจาะจงซื้อวิชาสายเวทวารีเล่า อย่าเพิ่งตำหนิข้าแส่ความมาก ข้าเพียงแค่พบเห็นมาหลายปี และเข้าใจดีว่าหากฝึกฝนวิชาเดียวจนเชี่ยวชาญแล้วไซร้ ก็เพียงพอจะเอาชนะได้ทั้งหมด จั่วม่อตอบอย่างเคร่งขรึม ขอบใจเจ้ามาก ฟู่เสี่ยวเกอ แปลว่า พี่ชายน้อยฟู่ ฟูจินห่วงกังวลแทนมัน มันย่อมเข้าใจดี เห็นจั่วม่อยังคงเด็ดเดี่ยว ฟูจินไม่ได้เซ้าซี้ร่ำไร ยื่นส่งม้วนคัมภีร์หยกให้แก่มัน เช่นนั้นมาว่าราคาเถอะ ยี่สิบเหรียญจินสือระดับสองเป็นอย่างไร จั่วม่อมิได้รอรีขัดข้อง ยื่นจินสือส่งให้อย่างตรงไปตรงมา ยี่สิบจินสือระดับสองถือได้ว่าเป็นการค้าครั้งสำคัญ ฟูจินอารมณ์ดีขึ้นมาก ยิ้มแย้มไม่หุบปากพลางกล่าวเซ้าว่า จั่วม่อ ท่านหากสามารถเรียนรู้เวทวิชาในคัมภีร์เล่มนั้นทั้งหมด ท่านอาจกลายเป็นเกษตรกรปราณอย่างแท้จริง เมื่อถึงเวลานั้นอย่าลืมน้องชายผู้นี้แล้วกัน จั่วม่อหัวเราะ มันโบกมือด้วยสีหน้าไร้ซึ่งอารมณ์ ขอบใจสำหรับวาจาลื่นหูของเจ้า ฟูเสี่ยวเกอ แต่หากต้องการเป็นเกษตรกรปราณ จะต้องฝึกฝนวิชาสายธาตุที่แตกต่างกันสามธาตุ แต่ละวิชาต้องบรรลุถึงขั้นสาม นั่นหาได้ง่ายดายไม่ จิงสือส่วนใหญ่ของมันถูกใช้เกือบหมดแล้ว แต่จั่วหมอแต่จั่วม่อไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดใจ มันเก็บคัมภีร์หยกยัดใส่อกเสื้ออย่างระมัดระวัง นี่คือสมบัติล้ำค่าของมัน แม้ว่าการเดินทางในเวลากลางคืนจะยากลำบาก แต่จั่วม่อยังเตรียมกลับไปที่ภูเขาหลังจากได้รับคัมภีร์หยก เพราะหากพลัดพรากคืนนี้ ตงฝูจะต้องจ่ายเงินอีก เมื่อปราศจากน้ำหนักถ่วงของข้าวปราณ เสี่ยวฮั่วก็กลายเป็นตัวเบาปราดเปรียว แม้ว่าจะบรรทุกน้ำหนักจั่วม่อก็ตาม และมันยังคงส่งเสียงครืดคราดไปตลอดทางที่บินตรงกลับไปถึงภูเขาสุญญตา เมื่อชายหนุ่มกลับมาถึงที่พักในภูเขาสุญญตา นี่เป็นเวลาดึกดื่นมากแล้ว จั่วม่อนอนเหยียดยาวบนหลังคาภายใต้แสงดาว ร่างกายปวดร้าวไปทั้งตัว นิ้วมือคีบม้วนหยกถือไว้ตรงหน้า ดวงตาหรี่แคบไม่อาจจบบรรยายพึงพอใจออกมาเป็นวาจาได้ ภายใต้ดินแดนแห่งแม่น้ำกระบี่ ก็ยังมีคนจำนวนมากที่ทำการกสิกรรม ในสำนักกระบี่สุญญตาเอง ศิษย์ฝ่ายนอกจำนวนมากกว่าเจ็ดสิบในร้อยส่วนเลือกทำเกษตรกร เมื่อต้องเลือกหน้าที่การงานของพวกมัน สำนักย่อมมองมอบเคล็ดวิชาอย่างบางอย่างให้ เพื่อช่วยในการทำเกษตรกรรม เคล็ดเมฆฝนหล่นรินเป็นหนึ่งในนั้น แต่เหล่านี้เพียงเวทวิชาพื้นฐานที่สุด ควรทราบว่าสำนักสุญญตาเป็นสำนักกระบี่สำนักหนึ่ง พวกมันมีเคล็ดวิชากระบี่มากมาย แต่สำหรับเคล็ดวิชาอื่นนั้น จำนวนรวมของวิชาเหล่านั้นเรียกได้ว่าน่าเวทนายิ่ง การกสิกรรมเป็นหัวข้อที่ลึกซึ้งและไพศาล จั่วม่อใช้เวลาสองปีเต็มในฐานะศิษย์ฝ่ายนอก มันย่อมมีประสบการณ์อันลึกล้ำในข้อนี้ ม้วนคัมภีร์หยกประกอบด้วยเวทวิชาสายธาตุจำนวนห้าประเภท วิชาทั้งหมดล้วนเป็นเวทวิชาที่ใช้ในการทำเกษตรกรรม หนึ่งในนั้นยังเป็นเคล็ดวิชา เคล็ดเมฆฝนหล่นริน เมื่อเห็นเช่นนี้ หินหนักที่เคยถ่วงในใจจั่วม่อก็ร่วงลง นี่ช่างคุ้มค่าสมราคายิ่ง การอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเคล็ดวิชา เมฆฝนหล่นรินครอบคลุมมากขึ้น ทั้งยังลึกซึ้งกว่าสิ่งที่มันล่วงรู้ ฟูจินไม่อาจกล่าวผิด การเชี่ยวชาญในสิ่งเดียวสมควรปฏิบัติได้จริงมากกว่า แต่จั่วม่อย่อมมีแผนของมันเอง หากมันสามารถสำเร็จ วิชาสายเบญจธาตุครบทั้งห้าธาตุ และหากสามวิชาในห้าธาตุบรรลุถึงขั้นที่สาม มันจะมีคุณสมบัติกลายเป็นเกษตรกรปราณทันที อันที่จริงหากเคล็ดเมฆฝนหล่นรินของมันมิได้เข้าถึงขั้นที่สาม จั่วม่อจะไม่บังเอิญเกิดความคิดอาจหาญเช่นนี้เลย แต่ยามนี้มันเมื่อสามารถบรรลุเคล็ดวิชาเมฆฝนหล่นรินขั้นที่สาม นั่นหมายความว่ามันย่อมมีพรสวรรค์ในสายเบญจธาตุอยู่ไม่น้อย หากจั่วม่อมอบข้าวปราณทั้งหมดเพื่อแลกกับแต้มคุณูปการของสำนักบางทีอาจได้รับเคล็ดวิชากระบี่ดีๆสักวิชา แต่มันหาได้ทำเช่นนั้นไม่ มันต้องการวิชากระบี่ไปเพื่ออันใด ตัดไม้ ผ่าฟืนหรือ ในทางตรงกันข้าม เวทวิชากสิกรรมสามารถเป็นประโยชน์กับมันมากกว่า แม้ไม่อาจเรียนรู้จนครบถ้วน กระบวนความ แต่ยิ่งมันเรียนรู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความสามารถมากเท่านั้น ตัวสำนักอาจไม่มีพื้นที่ให้มากนัก แต่ทุ่งปราณก็ไม่ได้ใช้เพาะปลูกกลับมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ด้วยทุ่งปราณที่เพียงพอ มันสามารถปลูกข้าวปราณมากขึ้น และได้และได้รับจินสือมากขึ้น คิดไปคิดมาสมองของจั่วม่อพลันตื่นตัว ความง่วงเหงาหายวับไปหมด มันลุกขึ้นนั่งแล้วเหยียดแขนใช้ฝ่ามือสัมผัสใบหน้า กล้ามเนื้อบนใบหน้าของมันแข็งทื่อ ทั้งยังหยาบกระด้านประดุจท่อนไม้ นี่เป็นเหตุผลที่มันไม่สามารถแสดงอารมณ์ใดๆ มันย่อมไม่สนใจเรื่องความงามหรืออัปลักษณ์ แต่มันใส่ใจเรื่องอื่น แสงดาวอ่อนระจางทอดถอนที่กลางลาน สะท้อนแสงสีเงินระยับ ประหนึ่งสายหมอกหนาวเหน็บของราตรีกาลที่เริ่มหนักหนาขึ้น ความโศกเศร้าก็ยิ่งเข้มข้นในดวงตาบนใบหน้าอันปราศจากความรู้สึกของจั่วม่อ เมื่อสองปีก่อน ยามนั้นเจ้าสำนักกระบี่สุญญตากำลังเดินทางกลับสู่สำนัก ท่านพบจั่วม่อสลบไสลไม่ได้สติ และนำมันกลับมายังสำนักด้วย เมื่อจั่วม่อฟื้นขึ้นมา มันพบว่าความทรงจำของตัวเองว่างเปล่า เมื่อตลอดสองปีต่อมาเพียรพยายามทำทุกวิถีทาง แต่ไม่เคยจำสิ่งใดก่อนหน้าสองปีนั้นได้ จั่วม่อพบความผิดปกติบนใบหน้าของตัวเอง ใบหน้ามันแข็งทื่อเหมือนหิน ไม่สามารถแสดงอารมณ์ได้ เจ้าสำนักกล่าวว่านี่อาจเป็นโรคประหลาดที่พบเห็นได้ยาก และเนื่องจากใบหน้านี้เอง ในตอนแรกเริ่มมันไม่ได้รับการยอมรับจากศิษย์ร่วมสำนัก ต้องประสบความคับข้องใจไม่น้อย แต่มันไม่ได้เกลียดชังใบหน้านี้แต่อย่างใด ใบหน้านี้เป็นหนึ่งในสองเบาะแสที่เชื่อมโยงกับอดีตอันเลือนลางของมัน อาจบางทีสักวันในใบหน้าแข็งทื่อนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นความทรงจำของมันได้ ข้าคือผู้ใด บ้านของข้าอยู่แห่งหนใด ส่วนอีกเบาะแสหนึ่งย่อมเป็นความฝันที่มักปรากฏขึ้นบ่อยๆ เสียงนั้นคือผู้ใด มันต้องไม่ลืมเลือนสิ่งใด กระนั้นมันยังกลับลืมเลือนทุกอย่าง ทอดถอนลึกถึงหัวใจ จั่วม่อสะบัดศีรษะราวกับจะสลัดความคิดทั้งมวลออกจากหัว มันหยิบอินกุ้ยขึ้นมาจากด้านหลังพลางประจุพลังปราณเข้าไป อินกุ้ยมีความหมายประมาณว่าเครื่องรางเสียง เอาง่ายๆว่ามันคือวิทยุ มันคือวิทยุของนิยายเรื่องนี้นะครับ อินกุ้ยเป็นหนึ่งในยุทธภัณฑ์เวทที่ได้รับความนิยมที่สุดของโลกผู้ฝึกตน มันประกอบด้วยฐานสี่เหลี่ยม และแผ่นหยกกลม สลักชุดยันต์อาคมเรียบเรียงเสียง สามารถรับส่งผ่านเสียงจากชุดยันต์อาคมเรียบเรียงเสียงที่มีขนาดใหญ่กว่า อินกุ้ยของจั่วม่อเป็นหนึ่งในรุ่นมาตรฐานที่สุด ส่วนฐานทำมาจากไม้หน้ามู่ ต้นไม้สีดานะครับ รองรับก้อนหยกขนาดเท่าฝ่ามือ หลังจากประจุพลังปราณลงไป พื้นผิวของก้อนหยกจะส่องประกายแสงหลากสีกระพริบผ่าน จากนั้นสุ้มเสียงอันไพเราะค่อยดังออกมา ที่มหานครนภาโลหิต ความขัดแย้งรุนแรงระเบิดขึ้นอีกครั้ง สิบสอง ค่ายผู้ฝึกตนเผชิญกับการโจมตีครั้งใหญ่จากอสูรปีศาจพร้อมกัน มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก สำนักกระบี่โจวติ้ง ค้นพบเขตปกครองใหม่ หลังจากสำรวจแล้วพบชีพจรปราณปฐพีอันอุดมสมบูรณ์ ตามรายงานกล่าวว่ามีมากกว่า สิบห้า สำนักที่ได้ส่งผู้ฝึกตนระดับสูงเข้าสู่พื้นที่ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ เนื่องจากมีชนเผ่าพื้นเมืองจำนวนมาก ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาของทาสฝึกตนในราคาอาจจะลด ราคาของธาตุฝึกตนในตลาดอาจจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด หลังจากสังหารปรมาจารย์ซี่ม่อตา ยอดฝีมือเลื่องชื่อแห่งเผ่าอสูร สำนักกระบี่ซีซางแห่งเขตปกครองซางตะวันตก ได้นำขนนกชีวิตของมันมาหลอมสร้างเป็นกระบี่บิน วันนี้กระบี่บินหลอมสร้างเสร็จสิ้น มีเสียงร่ำลือว่ายามที่กระบี่ปรากฏออกมา พลังกระบี่จะถึงกับพุ่งพราดไปไกลกว่าสิบลี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมสร้างยังกล่าวว่ากระบี่ขนนกทองคำเล่มนี้เป็นยุทธภัณฑ์เวทระดับเจ็ดที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อย สำนักกระบี่ซีซางได้รับศาสตราอันทรงพลังเล่มหนึ่ง ภายใต้มวลหมู่ดารา จั่วม่อนิ่งฟังอย่างเงียบงัน เมื่อครั้นที่มันเพิ่งฟื้นมาจากช่วงแรก อินกุ้ยหยาบกระด้างเครื่องนี้ช่วยให้มันค่อยๆเข้าใจเรื่องราวในโลกใบนี้ทีละน้อย ตั้งแต่นั้นมามันก็ติดนิสัยชอบฟังอินกุ้ยทุกวัน เมื่อใดที่มันหงุดหงิดรำคาญใจจะปิดอินกุ้ยฟังเงียบๆ จากนั้นอารมณ์จะสงบลง ภายใต้ทะเลรัตติกาลอันมืดมน แสงดาวทอประกายระยิบระยับ ผีดิบตนหนึ่งนั่งเงียบๆบนหลังคาและฟังเสียงอินกุ้ยดังต้องมนตรา ก็จบไปแล้วนะครับในตอนที่สองนะครับผมในเรื่องมหาศึกสามภพนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ